เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ผมมี 2,200 เม็ดนะฮะ ซึ่งสามารถเปิดกาชานี้ได้ 10 step นะ กาชาอุนเคียวราเนี่ยนะมาถึงวันที่ 13 เดือน 8 ก็ไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวก็หมดละนะฮะ3ตัวหน้าตู้ก็บอกได้เลยว่าดีมากนะฮะ แล้วก็ตัวร่วมตู้นะฮะ <coughs> ตัวร่วมตู้เน้นไปทางมีประโยชน์ซะเยอะนะฮิซาเนะก็ drop น้ำหอมนะฮะ ซุยฟงก็ drop น้ำหอมครับ ฮาดิเบลก็ drop น้ำหอมครับ แล้วก็มี drop คังด้วยนะ ริรุกะอันนี้จะดีฝ่าเขาหน่อยก็คือ drop น้ำหอมบวก10ครับบวก10เลย งินฟ้าไม่ได้ drop อะไรครับ แต่ว่างินฟ้ามีดีตรงที่บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดครับ แล้วก็งินตัวนี้แรงนะ น่าจะแรงที่สุดในงินแล้วแหละนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อไปเป็นฮินาโมริโมโมะครับ ตัวนี้ลิงก์ drop หยาดน้ำ 30% 30% หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ ก็คือตัวในตู้นี้มีประโยชน์ทั้งหมดนะฮะ ส่วนตัวหน้าตู้จะไม่ได้ออกมาแนว drop นะ ก็มีตัวหนึ่ง drop อยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวหน้าตู้กัน การันตีทุก step ที่ 5 ครับ ส่วน step ที่ 25 เอาตั๋วไปเลือกได้เลยครับ ว่าจะเอาตัวหน้าตู้ตัวไหนนะ เริ่มต้นกันที่อุนคิวราครับ ตัวนี้อลันคาเอสปาด้านะสำหรับอุนคิวราสังหารควินซี่นะครับ แล้วก็มีลิงก์ความเสียหายแรง 20 ครับ ลด cool time แรง 12 ครับหลบฉุกเฉินบวก1ครับ ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟู 20% เมื่อเข้า field ครับ super armor ครับเมื่อโจมตีมอนฆ่ามอนฮะ 20 ตัว 40 ตัวนะ 20 ตัว ได้ความเสียหายแรง 20 40 ตัวได้ทีมปาร์ตี้ skill แรง 20 ครับ ก็น่าจะบวกกันประมาณ 40 นะฮะ ขอบเขตครับ skill กว้างครับ พิษแรงบวก2ครับ ไม่ตาย 60 ติดสถานะ 5 วิครับ ติดอ่อนแรง บวกความเสียหายทั้งหมด 40% ครับ กุนซี่ติดสถานะได้ง่ายขึ้นนะลดค่าป้องกันเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินทะลุกาดสีน้ำเงินครับ ไม่ติดอ่อนแรง 100% แล้วก็มีพลังกดวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งด้วย อุนก็ถือว่าดูดีมากแรงมากครับ ตัวนี้ครับ มีดีตรงสังหารมอน 40 ตัวนี่แหละ ต่อไปเป็นอิโนโอเอะเขียวครับ ตัวนี้มนุษย์สังหารยมทูตครับ เป็นสาย ATK โจมตีปกตินะฮะสำหรับอิโนอุเอะนะ โจมตีปกติในรูปแบบเทศกาลใหม่ด้วยนะ ไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างนะฮะ ทันสมัยเหลือเกินนะฮะ อิโนอุเอะเขียว สวย ลดความเสียหายที่ได้รับ 21% ครับเอาไปลิงก์ได้นะครับ passive นะครับหลบฉุกเฉินบวก1ครับขอบเขตโจมตีปกติ 20% ครับแล้วก็หลบหลีกความเสียหายจากยมทูต 50% ครับก็คือยมทูตตีโดนเราบ้างไม่โดนบ้างนะฮะ มอนยมทูตค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอิโนเอะไปเล่นด่านไหนก็น่าจะได้เปรียบฝ่าตัวอื่นนะability ความเสียหายปกติ 60 ครับยืดเวลาถ้าเสริมพลัง super armor ทะลุกาดสีน้ำเงินครับ ไม่ติดช็อตครับเพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังครับ อันนี้น่าจะมี damage ประมาณ 50% ครับคุณสมบัติผู้สังหาร 30 แบบกิล 50 ครับถ้าโจมตีไกล 10% แบบกิล 30 ครับ ทีมปาร์ตี้สีเขียวถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น 20% ครับเอาไปซับได้นะฮิตบวก1แต่ว่าลงดันกิลจะกลายเป็นฮิตบวก2ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงฮะ แรง160 260 280บวกกับคุณสมบัติผู้สังหารอีกอย่างละ โอ้50 30ประสิทธิภาพท่าเสริมพลังอีก50ตัวนี้แรงมากครับสำหรับอิโนอุเอะนะ ถึงไม่ลงดันกิลก็ยังแรงอยู่ดีครับแต่ถ้าลงดันกิลนี่คือแบบ ระดับต้นๆเลย ถือว่าแรงมากสำหรับอิโนอุเอะตัวนี้ครับ ต่อไปเป็นนอยโทราครับตัวนี้อารันคาเอสปาด้าครับสังหารกวินซี่ครับสาย SP 880ครับตัวนี้เป็นสาย drop นะฮะเป็นตัว drop น้ำหอมนะเป็นนอยโทราตัวแรกที่ drop น้ำหอมนะ ตัวนี้ ลิงก์ super drop น้ำหอมใหญ่สีส้มบวก5ครับลิงก์ drop น้ำหอมใหญ่สีส้มนะฮะดูดีมาก passive หลบฉุกเฉินบวก1ยกเลิกการศัตรูครับขอบเขตแรง 20% ครับ Ability ครับความเสียหายแรง 40 ครับพิษแรงบวก2ครับติดสถานะ บวก2วิครับ ดิดแผลชะกัน บวก60ครับลดคุณทำแรง12ครับไม่ติดสถานะอะไรเลยครับ drop น้ำหอมเล็กบวก5ครับน้ำหอมใหญ่บวก5ด้วยบวกกับลิงก์ด้วยกลายเป็นบวก10ครับสำหรับน้ำหอมใหญ่ ติดสถานะบวก80ครับ โอเคตัวละครสีส้มติดสถานะได้ง่ายขึ้นนะ ตัวนี้ถือว่า เป็นตัว drop น้ำหอมเล็กใหญ่ที่ค่อนข้างดีนะแต่มันมี2 drop ครับก็คือมันไม่ได้ drop หยาดน้ำมาให้ครับ แต่ว่าเป็น2 drop ก็จริงแต่ว่าดัน drop น้ำหอมใหญ่มาบวก10เลยค่อนข้างมีประโยชน์อ่ะ ก็ใครเป็นสายฟาร์มนะฮะ ถ้าหมดพวกอีเวนต์ดันผู้กันอีเวนต์9ปีอะไรแล้วนะ สายฟาร์มนี่น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะ drop น้ำหอมใหญ่แบบกระจุยกระจายครับสำหรับตัวนี้ วันนี้ผมก็มาเปิดประมาณ10 step เท่านั้นนะฮะ เพราะว่าหมดกับกาชา9ปีไปแล้ว เก็บเพชรไม่ทันแล้วครับเพชรไม่ค่อยจะมีให้เก็บแล้วด้วยนะไอดีนี้ step 1 step 2 คือมันจะเกลือติดต่อกันหลาย step ก็ไม่ไหวนะ จริงๆนะ 2ก็ไม่ออกครับ เริ่มจะเอามือกุมหัวแล้ว อย่างนี้มันต้อง3 3ไม่ออกนี่เอาตีนไก่หน้าผากละ จัดมาลูกพี่ 3ก็ไม่ออกครับ โอ้โห จะเกลืออีกแล้วเลย โอ้เมื่อก่อนดวงโคตรดี เดี๋ยวนี้ทำไมเกลือจัง เปิดอะไรเกลือหมดทุกอย่าง อะไรกันนี่ ID ครบ1ปีครับ สำหรับ ID ที่เล่นอยู่ปัจจุบันนี้นะ เอาโอเค มา อิจิมารุงิน
平和のためには消すもやむなし。
1ตัวหรือเปล่า <coughs> งินตัวนี้ดูดีนะ แต่ถ้าใครมีเยอะแล้วก็น่าจะเกลือแหละ ถ้ามี5/5แล้วยังเปิดได้เนี่ยครับ แต่ผมมีประมาณ3/5ครับ โอเค ถือว่าโอเคได้อยู่ step ที่5 step นี้การันตีครับ ดวงเกลือยังไงก็ต้องได้ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าจะได้ดีหรือไม่ดีอีกแหละ
この世界のすべてに平和の祈りを捧げよう。
เฮ้ย เราถอนหายใจสักทีเถอะ ตัวเดียวนะ ตัวเดียวใช่ไหม ออกแบบประหยัดมากครับ อย่างละตัว อย่างละตัว เฮ้ย นี่ผมว่ากระชานี่ผมเกลือว่ะทุกคน สเต็ป6 กระชาที่แล้วผมก็เกลือ เปิดตัวผมก็เกลือ นี่ไม่เกรงใจกันเลยเหรอ ออกแบบเกลือๆแบบไม่เกรงใจกันแบบไม่หยุดพักขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแต่ผมไปแอบไปเล่นเกมวันพีซบอตี้รัสมาว่ะทุกคนผมได้รุจิกับคาคุอ่ะ <laughs> หมดเพชรไปแค่240 40เอ้ย เท่าไหร่วะ5 step อะ หมดเพชรไปแค่5 step เองนะ สงสัยต้องเบาเกมนี้เราไปเล่นวันพีซก่อนเว้ย
貴様のために用意してやったのだ。しっかり味わうといい。
เอา มา โอ้โห หลุดไปไกลเลยครับ หลุดแบบลงทะเลลงอ่าวไปเลยฮะ อือหือ ตัวเดียวด้วย หลุดทะเลออกนอกคอกไปเลยครับหลุดเลดไกลแสนไกลฮะ คือแบบนี้มันต้องเอาหน้าตู้มาสักตัวแล้วนะ2ตัวก็ได้ขอเถอะ ถ้าจะเค็มขนาดนี้นะ อ่ะมาสเต็ปนี้มาอีกครับ
喜んでくれるかな。
ฮินาโมริโมโมะแน่นอนตัวนี้ ตัวเดียวเหรอ ออกแบบประหยัดมากอะ แต่ละ step ออกอย่างละตัวละตัวประหยัดสุดๆ <laughs> โอ้โห นี่กลัวขนาดนั้นเลย กลัวผมได้ตัวขนาดนั้นเลยเลย มองในแง่ดีนะผมยังมีงินอยู่นะ
すごいでしょ。
โอเคได้ฮินาโมริเอ้ยได้อิโนเอะฮะ โอเคก็ยังเอามากู้หน้าได้หน่อยแต่รวมๆแล้วเกลือครับสำหรับการเปิด ID การเปิดกาชาของ ID นี้รอบนี้ ID หลักด้วยนะ เกลือ ก็ เกลือเกินฝาเจ้จะทำอะไรต่อละเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อย5ดาว ที่เพิ่งได้รับ กดปุ๊บเข้าให้ นะฮะ หน้าตู้1ตัวครับฮินาโมริ1ตัวครับหลุดเลทไป1ตัวฮาริเบล1ตัวครับแล้วก็งิน1ตัวครับ ทั้งหมด5ตัวครับนับจริงๆแค่4ครับ อีกตัวหลุดเลทนี้ไม่น่านับครับ ก็ พอใช้ได้นะแต่ก็มันก็ พูดตรงๆก็คือเกลือนั่นแหละสำหรับการเปิดกาชารอบนี้นะฮะ โอ้เศร้าจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ที่นี้แหละแล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้อง ลาไปก่อนฝากความเค็มไว้เท่านี้ด้วยครับสวัสดีครับ